สวัสดีจ้าเพื่อนๆแฟนสะพานทองเพื่อนรักนะนี่ดู ดูเสื้อนี่ไงเราพวกกันนะวันนี้นะอ่ะ ก็เป็นหนึ่งเกมที่สนุกสุดๆเลยก็ว่าได้นะครับต้องบอกว่าคือตื่นเช้ามาเนี่ยโพสต์แรกที่ผมดูเนี่ยเลื่อนไปดูนะก่อนแข่งเนี่ย สองสาม นาทีเนี่ย แกรี่เพตันเซคันหนึ่งในตัวรับที่ใครหลายคนคาดหวังว่าวันนี้จะมาช่วยทีมนะ ไม่สามารถลงเล่นได้เป็นไข้ผมว่าโอ้โห เดมอนกรีนก็โดนแบน แกรี่เพตันก็ไม่อยู่ ชุดสองต้องยุบแน่ๆแล้วก็เปิดเกมมาเนี่ยเดมอนกรีนหายไปใช่ไหมเขาก็เอาลูนี่วิกกินแล้วก็จอแดนพูลงแล้วก็ Curry klayThompson ซึ่ง เราก็นั่งดูไว้ว่าแบบ มันจะสู้ยังไงวะมันจะชนะได้ยังไงนะซึ่งเปิดเกมมาเนี่ย Golden State Warriors เล่นได้ดีมากนะครับวันนี้สิ่งสำคัญเลยเขาดึงช้าเขาเล่นเกมรับไม่รีบไม่ลนไปเรื่อยๆไปตามจังหวะไม่เล่นตามเกมเกมคิงคิงเนี่ยคือจะเป็นทีมที่เล่นเร็วมากแต่ว่า วันนี้ Golden State Warriors เนี่ยเล่นช้าๆไปเรื่อยๆเนิบๆแล้วก็พวกเขาเนี่ยคุมเกมอยู่ทั้งหมดเกมใต้แป้นคุมได้ rebound บอลวันนี้ลูนี่นี่โดดเด่นมากแล้วก็ การเล่นเกมรับบีบให้ Sacramento Kings เนี่ยเสียเสีย turnover ตั้งแต่แรกพวกเขาขึ้นนำไปก่อน ยี่สิบเก้าต่อยี่สิบ เราก็บอกโอ้โหวันนี้สตีฟเคอร์มันเนียบจริงๆแต่ว่าปัญหาเนี่ยมักจะอยู่ที่ชุดสองพอชุดสองลงมาเล่นเนี่ยก็ยังเล่นได้เนียบอยู่ชุดสองวันนี้ดิวิเซนโซมูดดี้ก็เล่นได้ดีมาก quarter สอง Curry ก็มาปล่อยร่างทองตอนท้ายอีกพา Golden State Warriors นำห่าง ห้าสิบสามต่อสี่สิบเอ็ด เราก็คิดแล้วเฮ้ยมันอาจจะเป็นโกลเด้นนะ เข้าสู่ quarter ที่สาม แผนทุกอย่างสมบูรณ์แบบหมดวันนี้ฝั่ง Golden State Warriors เล่นเกมรับได้ดีมากเกม rebound ก็ทำได้เกมทำคะแนนก็ทำได้ดีมากแล้วก็ฝั่ง Sacramento Kings เนี่ยเจอเกมรับของ Golden State Warriors เนี่ยทำให้ปืนสามแต้มเนี่ยไม่ทำการนะครับจบ quarter สาม Golden ยังนำ แปดสิบสี่ต่อเจ็ดสิบสอง และเข้าสู่ quarter ที่สี่เนี่ยมีช่วงเวลาที่ทิ้งห่างเป็นเกือบยี่สิบแต้มเลยแล้วก็ช่วงท้ายเกมเนี่ยก็ตัวสำรองเล่นกันแล้วจบเกม Golden State Warriors เล่นในบ้านนี้ยอดเยี่ยมนะครับเขาตีตื้นมาเป็นสองต่อหนึ่งเกมเกมนี้จบด้วยสกอร์ หนึ่งร้อยสิบสี่ต่อเก้าสิบเจ็ด นะครับเดี๋ยวไปดูห้าประเด็นเด่นหลังเกมกันนะครับประเด็นแรกเลยนะครับนั่นคือผมขอยกอันนี้มาพูดก่อนละกันผมมองว่าสิ่งที่ผมชอบชอบมากสุดเนี่ยมีประมาณสามเรื่องแต่หนึ่งเรื่องที่ผมชอบเนี่ยนั่นคือ dearonFox นะครับวันนี้ฝั่งสตีฟเคอร์เนี่ยแก้เกมมาจัดการ dearonFox อย่างแบบโอ้โหเต็มข้ออ่ะโดนเต็มๆอ่ะ dearonFox เนี่ยซีรีส์นี้เนี่ยเขามีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเก้าจุดสาม คะแนน ห้า rebound แล้ว เจ็ดจุดเจ็ด assist แต่ว่าเกมวันนี้ dearonFox เนี่ยมี ยี่สิบหก คะแนน เก้า rebound เก้า assist ก็ใกล้ค่าเฉลี่ยเดิมนะแต่ว่า field goal โดยรวมเนี่ยเขายิง ยี่สิบสอง ลง เก้า field goal สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สามแต้มยิง เก้า ลง สาม field goal สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ ต้องบอกว่าสิ่งแรกที่เคอร์เขาทำเนี่ยเขาเอาวิกกินมาจับ เอาวิกกินมาจับ เอาคูมิงก้ามาจับ เอาผู้เล่นที่ไซส์ใหญ่กว่า แขนยาวกว่า มาไล่ป้องกัน dearonFox บีบให้ข้ามเข้าหาวงใน ต้องบอกว่า dearonFox เนี่ยเขาเด่นเนี่ยลูก สาม คะแนนก็เด่นนะ แล้วก็ speed หาห่วงเร็วๆก็โดดเด่น แล้วก็ถ้าตัวเล็กกว่าเนี่ยเขาก็มีคนมาสกรีนให้แล้วก็ยิงระยะกลาง แล้วก็ใกล้ห่วงเนี่ย floater ซึ่งโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยโอเคเอาตัวใหญ่มาจับแล้วเนี่ยมันก็มันก็เล่นได้ยากขึ้น จะ step ยิงตรงนั้นเนี่ยก็อาจจะติดมือตัวใหญ่ แล้วก็จะข้ามเฉียดเฉียดติดสกรีนแล้วก็ยิงระยะกลางเนี่ยตัวใหญ่อาจจะเอามือไปเกะกะทัน ผมว่า สอง จุดนี้ตัดไป แล้วก็ถ้าเข้าหาห่วงเนี่ยจะเข้าไป floater เนี่ยฝั่งเซนเตอร์ฝั่งปีกเนี่ยก็จะหุบมาช่วย วันนี้เรียกว่าฝั่งสตีฟเคอร์เนี่ยแก้เกมแบบ dearonFox ทำเกมไม่ออกเลยนะครับ แล้วก็ลูกข้ามเร็วๆหลายลูกเนี่ยก็โดน Golden State Warriors เนี่ยสองคน สาม คนช่วยกันเล่นเกมรับ ผมมองว่าอันนี้คือหัวใจหลักของเกมนี้นะเขาเขาตัดหัวใจของ Sacramento Kings ทิ้งก่อน ซึ่งคือถ้าดู box score เนี่ย dearonFox ก็ยังทำได้ดีนะ แต่ถ้าดูในเกมเนี่ยจะรู้สึกว่าหูวันนี้ลูกที่ควรได้นะสองเกมก่อนเนี่ยมันได้เยอะ แต่ว่าวันนี้มันไม่ได้จริงๆ มันขาดขาดเกินเกิน อันนี้ผมยกเครดิตให้เกมรับของ Golden State Warriors แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็ประเด็นที่ สอง ต่อมาเนี่ยจำเมื่อคืนไลฟ์สดเนอะแล้วก็พี่เก่งของเพจข้างขอนนะเขาบอกว่าวันนี้ Golden State Warriors เนี่ยถ้าอยากชนะเนี่ยต้องดึงเกมให้ช้า ดึงแต้มต่ำๆ ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงนะครับสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยเกมแรกเนี่ยพวกเขาทำหนึ่งร้อยยี่สิบหก คะแนน เกม สองทำหนึ่งร้อยสิบสี่ คะแนน เกมวันนี้โดนดึงไปลดเหลือ เก้าสิบเจ็ด คะแนน ต้องบอกว่ามันก็ผลพวงจากข้อแรกด้วย ข้อแรกเนี่ยพอดึง dearonFox เนี่ยไล่ประกบให้ฟ็อกเล่นยากเนี่ยวันนี้จะเห็นได้เลยว่าเวลาฟ็อกข้ามไปแต่ละทีเนี่ยแล้วจะดีดบอลออกให้พวกปีกยิงเนี่ยฝั่งเกมรับของ Golden State Warriors เนี่ยเขาไปแก้บางอย่างมาเขาเข้าหาคนตัวยิงได้ดีขึ้น เขาบีบบังคับให้ดีดบอลได้ยากขึ้น จะเห็นว่าเฮอร์เทอร์มาริกมังเนี่ยไม่ได้มีโอกาสยิงแบบเน่งๆ เหมือนเกมก่อน อันนี้ผมให้เครดิตเกมรับของ Golden State Warriors ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็เหมือนทุกทีเนี่ยเหมือนฝั่ง Sacramento King เนี่ยเวลาเหมือนเหมือนเราดูหนังแล้วแบบกดกอ speed หนึ่งจุดห้า เกมมันจะเร็วมากอะแต่ว่าวันนี้เหมือนเขา drop speed ลงให้เหลือหนึ่งแล้วก็ทำให้เกมของ King เนี่ยมันแบบมันไม่ฉูดฉาดเกินไป มันเป็นเกมที่แบบเขายัง control ได้ ผมมองว่าเมื่อโกลเด้นดึงต่ำเนี่ยเรารู้สึกว่าโมเมนตัมของเกมจังหวะของเกมเนี่ยมันอยู่ในมือของ Golden State Warriors มากกว่าอยู่ในมือของ Sacramento King นะ และอันนี้ผมก็ต้องชื่นชมนะว่าทั้งจัดการฟ็อกด้วย แล้วก็ดึงแต้มได้ต่ำด้วย แล้วก็โมเมนตัมสามคะแนนเนี่ยที่มันเคยมาของทุกเกมเนี่ยเกมวันนี้ Sacramento King เนี่ยสามคะแนนเนี่ยยิง สี่สิบเจ็ด ลง สิบเอ็ด field goal ยี่ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวโหดเนี่ยยิงไม่ลงเลยนะครับ คีแกนเมเล่ยิง ห้า ลง หนึ่ง เฮอร์เทอร์ยิง หก ลง หนึ่ง แล้วก็มาลิกมังเนี่ยยิง สี่ ลง ศูนย์ แล้วก็ดิเวียนมิเชลเนี่ยก็ยิง ห้า ลง หนึ่ง ผมมองว่ามันเป็นแท็กติกของโกลเด้นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับ สอง ข้อนี้นะครับ ประเด็นถัดมาในประเด็นที่ สาม นะครับ วันนี้คนที่โดดเด่นมากๆเนี่ยนั่นคือเควอนลูนี่นะครับ เควอนลูนี่เนี่ยแม้ว่าจะมีแค่ สี่ คะแนนมี สอง turnover ถ้าดูแค่นี้มันดูไม่ดีนะ แต่เขามี ยี่สิบ rebound แล้วก็เป็นการ rebound เกมรุกเนี่ยถึง เก้า ครั้งนะครับ แล้วก็การ rebound ของเขาเนี่ยแล้วก็ยังเป็น assist ได้อีก เก้า ครั้งนะครับ วันนี้เควอนลูนี่เนี่ยยอดเยี่ยมมากของเกมใต้แป้น rebound เกมรุก rebound เกมรับ เรียกว่ามันเป็นเหมือน ผมว่าอันนี้มันเป็นผลพวงจากข้อ สอง นะ ข้อ สอง พอฝั่งคิงยิงไม่มั่นใจเนี่ย เพราะมันก็มาจากลูนี่นี่แหละ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขายิงไปเนี่ย เดี๋ยวลูนี่เก็บบอลได้หมด แล้วก็เปิดเกมเร็วโต้ ส่วนฝั่ง Golden State Warriors เนี่ย ถ้าเหล่ามือปืนของโกลเด้นยิงเนี่ย ลูนี่เนี่ยก็จะ rebound บอลได้ แล้วก็จะโต้กลับแบบก็จะได้มีโอกาสซ้ำ second chance ได้ ผมมองว่าวันนี้ลูนี่เป็นคนที่เติมเต็มเกมวงในของ Golden State Warriors นะ ทั้งการเล่นเกมรับใส่ซาโบนิก การคอยซ้อนสองของ dearonFox เนี่ย ผมมองว่ายอดเยี่ยมมากนะครับ ซึ่ง ลูนี่เนี่ยได้บอกว่าเวลาทีมของเขาเนี่ย เวลาหลังชนฝาอยู่ในสถานการณ์แบบยากลำบากเนี่ย พวกเขาจะเผยตัวตนที่แท้จริงออกมา มันก็เป็นไปตามเขาพูดนะ ปีที่แล้วก็อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ แต่เขาก็เอาตัวรอดมาได้นะ แล้วเขาก็บอกว่าเขาเชื่อว่าเดมอนกรีนเนี่ยแม้ว่าจะไม่ได้ลงเล่นเนี่ย ก็จะไว้ใจว่าพวกเขาเนี่ยน่าจะรักษาพื้นที่ใต้แป้นของ Golden State Warriors ได้ แล้วก็ดีใจมากๆที่เกมหน้าเนี่ย เดี๋ยวเดมอนกรีนก็จะกลับมานะครับ แล้วก็สตีฟเคอร์ก็บอกว่าลูนี่เนี่ยนี่คือตัวตนของเขา นี่คือฟอร์มที่แท้จริงของเขา ในรอบเพย์ออฟทีไรเขาก็จะเผยฟอร์มแบบนี้ออกมาให้ได้เห็นนะครับ ซึ่งเควอนลูนี่เนี่ยเป็นผู้นำด้านการ rebound เกมรุกของ NBA เนี่ยมา สองร้อยสิบแปด นัดติดต่อกันแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ต้องบอกว่าฝั่งเควอนลูนี่เขาพูดถึงตัวเองว่าคน rebound บอลเนี่ยก็เหมือนเคอรี่ เคอรี่เนี่ยอาจจะมีเข้าโซนยิง สาม แต้มนะ คน rebound ก็มีเข้าโซนเหมือนกัน บางจังหวะเขาเข้าโซน rebound เนี่ยเขาก็จะ rebound บอลได้เยอะๆนะ ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเกมที่ยอดเยี่ยมของลูนี่นะ เข้ามาอุดรอยรั่วเกมใต้แป้นได้ดีมากนะจ๊ะ ประเด็นที่ สี่ นะครับ อยากชื่นชมผู้เล่นของ Golden State Warriors นะ จริงๆเนี่ยถ้าต้องให้ Man of the Match คนหนึ่งนะในในใจผมแล้วกันนะ ผมจะให้ Stephen Curry นะครับ วันนี้ Stephen Curry เนี่ยมี สามสิบหก คะแนน มี หก rebound มี สาม assist field goal โดยรวมเนี่ยยิง ยี่สิบห้า ลง สิบสอง field goal สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์แต่ สาม แต้มเนี่ยยิง สิบสอง ลง หก field goal ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ให้ดูเนี่ยผมชอบผมชอบเคอรี่นะซึ่งวันนี้เคอรี่อ่ะแบบลูกยิงแบบ แต่ละลูกอ่ะคือ มันยิงช็อตใหญ่ทั้งนั้นเลยอ่ะยิงสองแต้มไกลยิงสองแต้มเปลี่ยนเกมคือ Sacramento Kings เหมือนแบบเหมือนคนแบบกำลังจะปีนเขาอ่ะกำลังพยายามอ่ะแล้วก็โดน Curry แบบเตะตกเขาอะไรเงี้ยแบบจะพยายามกี่ครั้งก็โดน Stephen Curry ยิงสามแต้มใส่อ่ะวันนี้ ผมว่า Stephen Curry นี้สุดยอดมากนะแล้วก็การข้ามเข้าไปดึงจังหวะข้ามไปเจาะทะลวงวงในการสร้างสรรค์เกมการคุมจังหวะเกม perfect นะครับผมชอบเคอรี่มากๆนะครับในเกมวันนี้ส่วนคนที่รองลงมาเนี่ยผมว่าระหว่างเกมเนี่ยแอนดรูวิกกินก็เล่นดีนะช่วยเกมวงในช่วย rebound บอลช่วยป้องกันแล้วก็การยิงสองคะแนนเนี่ยวันนี้สามแต้มเนี่ยก็ยิงบ้างจากสามแต้มฝืดๆเนี่ยวันนี้ยิงหกลงสามซึ่งเขาเก็บไปยี่สิบคะแนนแล้วก็หก rebound สองคะแนนเนี่ยยิงเรื่อยๆระหว่างเกมโดดเด่นมากนะครับแล้วก็ klayThompson นี้ก็สามคะแนนไม่ทำการนะวันนี้เคยิงสามสิบลงสามแต่ว่า เกมป้องกันดีวันนี้เค เคช่วยเกมรับได้ดีแต่ว่าเกมรุกเนี่ยไม่ค่อยโดดเด่นนะส่วนจอร์แดนพูวันนี้ผมบอกแล้วว่าตัวเปลี่ยนเกมเนี่ยคือจอร์แดนพูแต่ว่าเปลี่ยนจากชุดสองมาอยู่ชุดหนึ่งเลยทำให้ชุดสองดีขึ้นนะวันนี้จอร์แดนพูเนี่ยมีสิบหกคะแนน field goal โดยรวมเนี่ยยิงสิบสามลงสี่ก็ก็ถือว่าไม่ได้แย่มากแต่ว่าพอจอร์แดนพูขึ้นมาอยู่ชุดแรกเนอะคนที่โดดเด่นอ่ะมันคือชุดสองอ่ะวันนี้ผมชอบชุดสองของ Golden State Warriors มากวันนี้คนที่ชอบแบบสุดๆเลยนะนั่นคือดอนเต้ดิวิเซนโซนะครับดอนเต้ดิวิเซนโซเนี่ยลูกที่เล่นปิดเกมเนี่ยโอ้โห quarter แรกนะสวยมากๆแล้วก็ระหว่างเกมเนี่ยมันไปดูสถิติก็ตกใจนะสถิติมันดูน้อยนะมีหกคะแนนมีเจ็ด rebound มีแปด assist มีสี่ steal แต่ว่า ในสายตาที่ดูเกมอ่ะเรารู้สึกว่าเขาเล่นแล้วแบบ เขาโดดเด่นทั้งรับทั้งรุกเลยอ่ะแล้วเขาก็มีผลกับทุกส่วนของเกมอ่ะแล้วก็เป็นคนที่ทำให้เกมมันนิ่งมากๆส่วนตัวเนี่ยชอบดอนเต้ดิวิเซนโซนะแล้วก็โมเสสมูดี้วันนี้ก็โดดเด่นนะครับมีสิบสามคะแนนจบสกอร์ได้น้ำได้เนื้อนะจาไมเคิลกรีนลงมาก็ไม่ได้เสียหายอะไรช่วยเล่นเกมรับได้ดีแล้วก็โจนาธานคูมิงก้าช่วยเล่นเกมวงในได้ดีมีหกคะแนนนะครับแล้วก็อีกหนึ่งคนที่ผมชอบเนี่ยนั่นคือแลมนะใจที่หัวฟูๆอ่ะคนที่หัวฟูที่ชื่อแลมอ่ะผมว่าคนนั้นน่าสนใจนะลงมาแม้ว่าสถิติไม่ได้มีอะไรแต่ว่าเพิ่ม energy ในเกมได้นะครับส่วนประเด็นที่ห้าเนี่ยผมก็ขอพูดถึงฝั่ง Sacramento King นะวันนี้ King เนี่ย พอฟ็อกไม่ทำการเนี่ยคนอื่นก็เล่นลำบากไปหมดมาลิกมังที่เกมที่แล้วเป็นเหมือนฮีโร่คอยกระชากเกมนะประเด็นสุดท้ายนะวันนี้มาลิกมังเนี่ย มีแค่สี่คะแนนยิงเก้าลงหนึ่งก็คือหายไปจากเกมเลยเควินเฮอร์เตอร์พอไม่มีฟ็อก create เกมเนี่ยวันนี้สามแต้มไม่ทำการนะครับยิงหกลงหนึ่งแต่ว่าเก็บสองคะแนนมีสิบสามคะแนนนะ domantasSabonis วันนี้คิดว่าไม่มีเดมอนกรีนจะเล่นง่ายขึ้นแต่ว่าเกมรับของโกลเด้นเนี่ยก็ช่วยกันบีบช่วยกันบังคับให้เล่นยากขึ้นซาโบนิกเนี่ยมีสิบห้าแต้มสิบหก rebound แต่ก็ไม่โดดเด่นคีแกนเมอร์เล่หลายคนบอกว่าคนนี้น่าผิดฟอร์มนะแต่ว่ายังเป็น rookie อยู่มีหกคะแนนนะครับมีคนที่พอใช้ได้เนี่ยผมมองว่าเป็นแฮร์ริสันบาร์นนะยังโดดเด่นนะมีสิบเจ็ดคะแนนอันนี้ก็เป็นภาพรวมของเกมนะและอีกจุดหนึ่งเนี่ย ก็คือ ที่ผมคิดไว้อะฝั่งวงในของคิงอ่ะน่าจะโกยแต้มได้มากกว่านี้ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ส่วนสถิติที่โดดเด่นเนี่ยมันมีจุดหนึ่งก็คือการ turnover นะ วันนี้ Sacramento King turnover ถึง สิบห้า ครั้ง และโดนเปลี่ยนเป็นแต้มถึง ยี่สิบสอง ครั้ง แล้วก็ผมเดาว่านี่น่าจะเป็นเกมแรกนะ ที่ Golden State Warriors ชนะ rebound วันนี้พวกเขา rebound สิบห้า ห้าสิบเก้า ครั้ง ฝั่ง Sacramento King เนี่ย rebound ห้าสิบสาม ครั้ง แล้วก็การ assist เห็นนะ การเดินเกมการ assist เนี่ย Golden State Warriors ก็ทำได้ดีกว่า สามสิบเอ็ด ครั้ง Sacramento King ยี่สิบเอ็ด ครั้ง ต้องบอกว่าวันนี้ Golden State Warriors เล่นได้แบบ top form ทุกประตูนะครับ มีเกร็ดเล็กๆ น้อยๆ มาฝากแล้วกันสตีฟเคอร์เนี่ยเขาได้มีคำคมไปพูดกับลูกทีมนะ เขาบอกลูกทีมว่าเล่นให้ไว แต่อย่ารีบร้อน เฮ้ย ผมอ่านแล้วผมแบบ เฮ้ย มันจริงว่ะ จริงแบบโคตรจริงเลย เป็นคำที่ง่ายๆนะ เล่นให้ไว แต่อย่ารีบร้อน ซึ่ง Golden State Warriors เนี่ยสองเกมที่ผ่านมาเนี่ยมันเหมือนรีบเล่นตามเกมของ Sacramento King แต่วันนี้เขาเล่นไวจริง เขาคุม turnover ได้ดี เขาคุมจังหวะได้ดี เล่นกับพื้นที่ได้ดี จ่ายซ้ายจ่ายขวาเข้ามงเข้ามุมบอล movement perfect มาก ๆ นะครับ แล้วก็ฝั่งโค้ชสตีฟเคอร์เนี่ยได้ท้าทายลูกทีมบอกว่าอยากให้ทุกทีมเนี่ยเลือกช็อตยิงที่ดี เลือกจังหวะที่ดี ซึ่งวันนี้ก็ดีจริง แล้วก็พยายามกำหนด turnover น้อยๆ แล้วก็พยายามจะขยัน rebound ใช้หัวใจนักสู้เอา ซึ่ง วันนี้ผมมองว่า perfect มาก ๆ แล้วก็เกมรับที่ไม่ได้โดดเด่นเนี่ย เกมนี้เกมรับสมบูรณ์แบบนะครับ ซึ่งถ้าใครดูในไลฟ์สดเมื่อวานนะ ผมก็มองว่าคนที่จะเป็น key หนึ่ง key เนี่ยนั่นคือสตีฟเคอร์ผมยังมองว่าสตีฟเคอร์เนี่ยยังเป็นสุดยอดโค้ชของยุคนี้อยู่นะครับ แล้วก็แฮร์ริสันบาร์นอดีตศิษย์เก่า Golden State Warriors เนี่ยก็บอกว่าก็ต้องเข้าใจนะว่า Golden State Warriors ยังไม่ยอมแพ้ อย่าลืมว่าเขาเป็นแชมป์เก่านะครับ ส่วนโค้ชไมค์บราวน์เนี่ยก็บอกว่าเมื่อพวกเขาเนี่ยประมาทหรือร้อนรนเนี่ยหรือว่ามั่นใจในตัวเองมากเกินไปเนี่ยจนลืมว่า Golden State Warriors เนี่ยนี่คือทีมที่เป็นแชมป์นี่คือทีมที่เป็นแชมป์ตัวจริงนะครับ ต้องบอกว่านี่คือ perfect game ของ Golden State Warriors ในสายตาผมนะ ผมมองว่า อยากรู้เลยอะว่าเกมหน้าคิงจะแก้ไง ถ้าแก้ไม่ได้ตอนนี้โมเมนตัมอยู่ที่บ้าน Golden State Warriors นะครับ เอาล่ะ สมควรแก่เวลาคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ไม่มีไลฟ์สดนะจ๊ะ วันนี้ลาไปแล้วเจอกันเสาร์อาทิตย์จ้าสวัสดีจ้า